ขอแค่สักเสี้ยววินาทีให้ได้เปล่งประกาย เพื่อให้ทุกคนภูมิใจกับคำว่าไทยแลนด์ สิ่งที่อัญมณีเม็ดงามโอปอลสุชาตาช่วงศรีกล่าวไว้ตั้งแต่ก่อนคว้ามงกุฎบันทึกไว้แล้วในการประกวด Miss Universe ครั้งล่าสุด กับการพาตำแหน่งรองนางงามจักรวาลกลับบ้านค่ะ เป็น Third Runner Up ไปไกลถึงรองอันดับ สาม ทำให้ประเทศไทยมีรองนางงามจักรวาลรวมทั้งหมด สาม คนนะคะ
A bit of Thailand with her at all times.
Quality that a leader should have for me is empathy. Because no matter how good you are, no matter what kind of education you are, in the end, you need empathy to care about your people, to care about their well-being. And not only leader, I believe that everyone in this world
การตอบคำถามทั้งสอง ครั้งแบบไม่
needs to have empathy among each other.
พลาดว่าคุณสมบัติที่ดีของ ผู้นำคือการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
That's how we can unite.
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
Working on my project, Opal for Her, I work along breast cancer patients and doctor. We all know that it is a hard thing to overcome this disease. But what I can feel is everyone has hope and everyone believes that tomorrow will be a better day. As long as you believe, your power is infinite. And as long as you have hope, your spirits and your power will shine. Thank you.
และข้อความสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ค่ะ เชื่อมโยงจากการต่อสู้กับความเจ็บป่วย ว่าตราบใดที่มีความหวังจิตวิญญาณและพลังในตัวจะยังเปล่งประกาย สะท้อนแนวคิดพลเมืองโลกและจับต้องได้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ตามฉายาที่โอปอลถูกเรียกว่า Humble Queen ราชินี ผู้นอบน้อม ถูกยกให้เป็นการตอบคำถามที่ดีที่สุดของนางงามไทยบนเวทีโลกในรอบหลายปีค่ะ
No matter where you come from, no matter your past, you can always choose to turn it into your strengths. It will never define who you are. You just gotta keep fighting. I stand here today
เทียบหมัด ต่อหมัดกับคำถามมงลง
because I wanna change.
ของวิกตอเรียเคียเทล วิกมิสยูนิเวิร์สคนล่าสุดจากเดนมาร์กค่ะ
I wanna make history.
เธอทำสำเร็จตามคำพูดบนเวทีว่าเธอมาเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ คว้ามงกุฎแรกให้ประเทศเดนมาร์กในรอบ เจ็ดสิบสาม ปี ซึ่งแดนโคนมเคยมีรองนางงามจักรวาลหนึ่งคนนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตลอด ห้า ครั้งที่เม็กซิโกเป็นเจ้าภาพเคยมีสาวงามผมบลอนด์จากยุโรปมงลงมาแล้ว แต่ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นั่นคือแองเจล่า วิสเซอร์ค่ะ จากประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยมีเพียงครั้งเดียวที่สาวงามจากเอเชียมงลงในเม็กซิโก เกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด นะคะ กับความสำเร็จของริโยโมริ สาวงามจากญี่ปุ่นค่ะ
What is your message to the ones watching you right now?
Buenas noches.
Will you give The question.
El mensaje más importante que voy a dar esta noche va dedicado a todas las mujeres, no solamente las que están aquí, sino alrededor del mundo.
The women here tonight, but across the world.
อย่างไรก็ตามค่ะ มีข้อถกเถียงใหญ่เกิดขึ้นในรอบการตอบคำถาม Miss Universe ปีนี้นะคะ กับการเรียกใช้ล่ามของเวเนซุเอลาทั้งสองรอบค่ะ ที่สะท้อนให้เห็นความไม่พร้อมของเวที ปกติจะต้องทราบล่วงหน้าว่านางงามประเทศใดบ้าง ต้องการล่ามแปล เพื่อให้ล่ามเตรียม standby แต่กลับมีช่วงเวลา dead air ที่พิธีกรต้องเชิญล่ามขึ้นมาบนเวที รวมถึงความไม่พร้อมของล่ามแปลสดที่แปลคำถามคำตอบของสาวงาม ผิดจากภาษาต้นฉบับจนนำไปสู่การตั้งข้อสังเกตว่าอาจทำให้มิสเวเนซุเอลาหยุดอยู่ที่รองอันดับ สี่ ซึ่งความผิดพลาดแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการประกวด Miss Universe ที่สร้าง มาตรฐานเรื่องล่ามแปลได้
What is your message to the ones watching you right now?
อย่างดีเยี่ยมและ โปร่งใส แต่ปีนี้กลับทิ้งหลายคำถามไว้ในใจคนดูค่ะ
Buenas noches.